สวัสดีครับวันนี้มารีวิว Yamaha NouvoMX นะครับ รถภาษีหกเจ็ดนะครับ รถภาษีหกเจ็ดนะครับ เล่มเขียวป้ายทะเบียนนะครับสำเนาบัตรหมดอายุนะครับสำเนาบัตรหมดอายุ เครื่องเย็นๆนะครับ ชิ่วเดียวติดนะครับสตาร์ทชิ่วเดียวติด ไฟหน้าออกนะครับไฟหน้าออกปกตินะครับแต่ไฟท้ายไฟเลี้ยวไม่ออกนะครับ ข้างข้างมีมีหอนนะครับข้างมีหอน ครับเครื่องไม่ดังนะครับไม่ดังไม่ควันนะครับ ปกติ แต่ดังนะครับแต่ดัง ภาษีหกเจ็ดนะครับ ไฟขึ้นปกตินะครับ ไฟหน้าติดปกติ ไฟท้ายนี่ไม่ติดนะครับ ไฟท้ายไม่ติดนะครับ ใต้เบาะสวยสะอาด รถจะเก่าแค่ภายนอกนะครับแต่ภายในค่อนข้างดีนะครับ ทะเบียน ครับ เล่มตรงทะเบียนนะครับ โอเคจบการรีวิวขอบคุณครับ